มา มื้อนี้พี่น้อง แลงนี้ลุงพวนพาแซ่บ ไปได้กบนาใหม่ๆ มาพี่น้อง โตพอดีพอดีเลย สิต้มส้มอยู่ตั๊วพี่น้อง ต้มส้มลวกออกก่อน ลวกน้ำคาวมันออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ ลวกน้ำคาวออกก่อน ชึบ โอ้ย น้ำเม็ดตั๊ว บัดทีนี้ อ่ะ โอ้ย ปวด เอ้า บาดนี้ ลวกบ่ ลวกนะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวจัดการ หาเอาน้ำต้มใหม่ก่อน เอ้ย ฟดดวงดวงเลยพี่น้อง มื้อนี้ต้มเตาแก๊ส มื้อนี้ต้มเตาแก๊สเลย เออ ต้มเปื่อยดีแล้วครับพี่น้อง บัดนี้พร้อมเสิร์ฟกินแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวรอตำบักหุ่งจะข้าวก่อน ต้มกบก็แล้วแล้วล่ะ บัดนี้ตำบักหุ่งเด้ บัดนี้ตำบักหุ่งใส่หมากเวอครับ นี่หมากเวอเนาะ นี่นั่นแหละหมากเวอ อ่ะ ใส่เครื่องก่อน ชูรสใส่ไปแล้วล่ะ หนึ่งทัพพีแล้วนี่หั่น อ่ะ ใส่ตัวนี้เข้าไปนี่ ตัวแซ่บๆ นี่ก็ใส่ได้นี่ หอมๆ นี่ ใส่เข้าไปครับ จวดๆๆ จวดๆ นั่น มาตัวนี้ นี่ ปลาแดกแซ่บ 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 มา ปลาแดกต้มเพิ่นนั่นละ ของเพิ่นนั่นละ สูตรแซ่บเพิ่นตัว เอ้ย เอา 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 เอ้ย บักเวอเหลืองครับ บักเวอเหลือง เอ้ย ชึบ มา มา บักเวอเหลืองครับพี่น้อง อึ๊บ ใส่เข้าไป หัวหอม ยั่ว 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 เอ้ย โอ้โห เชื่อ เชื่อ เอาละบาดนี้ เอ้ย เอา เครือมาพอดี เครือมาพอดี พอดี หมุน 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 จวด สูตรนี้บ่ได้ซิมยากเลยพี่น้อง คักแล้ว เผ็ดตายบ่เรื่องครับพี่น้อง ไม่ได้ซิมเลย เพราะว่ากะถูกแล้ว มา ไป ไป มา มาพี่น้อง บาดนี้เบิ่ง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย มา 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 มากินนำกัน ต้มกบใส่หม้อฮ้อนอย่างดีมื้อนี้มา นี่ตู้โปะเลยครับ เอาละบาด โอ้ มันหวนเลย เอาเป็นตัวมาก่อน นี่ นี่ โอ้ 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 เดี๋ยวกันนะ นี่ไหม โอ้ ขาวจั๊วะ โอ้ย ถ้ามันเย็นก่อนพี่น้อง ฮ้อน เดี๋ยว ซิมหน่อยๆ ก่อน ต้มกบเนี่ย ขนาดยามมื้อแลงเลยเนี่ย อีกจักหน่อยก็น่าเนี่ย โอ้ย โอ้ ตำบักหุ่งก็ว่าแม่นสิบ่เผ็ด เผ็ดอยู่ เผ็ดก็แซ่บคือเก่า โอ้ โอ้ พี่น้องมาเด้อ หลายๆ เป็นกิโล เผ็ดกับเผ็ด เผ็ดกับแซ่บ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไอฮ้อนๆพี่น้องไอฮ้อนๆ กบน้อยเนาะ <coughs> กบใหม่กบนา ไม่กินมัน กระดูกกับไฟอยู่ดอกแต่ว่า กบน้อยคนเฒ่ามันเลยยำ มันดูบ่ค่อยได้